สวัสดีครับ คนเกิดปีชวด ปีชวดก็คือปีหนู นะหนูจะตัวเล็กตัวใหญ่ ดวงชะตาในเดือนพฤศจิกายนวันเดือนลอยกระทงน้ำเต็มคลองนะ ท่านที่เกิดในเดือนในปีนี้นะปีหนูเนี่ย หนูชวดเนี่ย อาจจะมีเรื่องที่จะต้องมีความวิตกกังวลใจมีเรื่องทุกข์ใจ พยายามครับหนูตัวเล็กหนูตัวน้อย นะ ตัวขนาดไหนก็ตามนะครับ ในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องมีคดีความเกิดขึ้นกับท่านนะท่านต้องระมัดระวัง นะอย่าหาเรื่องใส่ตัวเดี๋ยวจะเดือดร้อน ชาวหนูทุกคนคนเกิดปีชวดนะ ให้ระมัดระวังไว้โดยเฉพาะคดีความเรื่องการเงิน นะครับจะมีปัญหาทันที นะ ระวังให้ดีนะครับ คิดไต่ตอง จะไปยืมเงินยืมทองใครเขาในเดือนนี้ ให้มีการเซ็นรับมอบเอกสารให้ดี นะครับนะอย่าประมาทนะอย่าประมาท ใครเขาหยิบขอยืมเงินไป นะจะไปฟ้องขึ้นโรงขึ้นศาลก็ต้องเตรียมตัว หรือว่าถ้าเราไม่อยากมีเรื่องก็อย่าให้เขายืม นะครับนะชวดนะครับ ก็เรียกว่าเดือนนี้อาจจะทุกข์ใจกุ้มใจ นะทั้งเรื่องในครอบครัวเรื่องศรีภรรยาสามี นะมีความทุกข์ใจแต่มันจะโยงไปเรื่องเงิน <laughs> คนเกิดปีชวด ระวังนะครับนะเดือนนี้ งานเงินเลยละงานเงินแล้วก็ไอ้เรื่องความรักก็คงจะ ถ้าเราไม่ไปยุ่งวุ่นวายไม่ไปก่อเรื่องก่อราวก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราไปยุ่งวุ่นวายกับเขาก็ปัญหามันก็จะเกิด นะ ก็ขอให้ระมัดระวังไว้ อย่าไปมีเรื่องอย่าไปทะเลาะอะไรกับใครก็โอเคแล้ว นะในเดือนนี้เป็นม่ายเป็นโสดไป หรือว่า เราจะทำมาหากินเราก็ทำของเราตัวคนเดียวนะ ไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยใครเข้ามาช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะไม่ต้อง <coughs> ให้ระวังเรื่องคนเจ้าชู้เนี่ยคนเกิดปีชวดนะครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยแล้วมันจะลอยมากับน้ำ <laughs> ติดกระทงมา <laughs> นะครับลุงว่าเป็นโสดดีกว่าสบายใจสบายกว่ากันเยอะ นะอยู่เฉยๆดีกว่า แต่ถ้าท่านไม่อยู่เฉยไม่นิ่งเฉยเดี๋ยวก็มีเรื่อง ทุกข์ใจเลยนะครับอย่าไปอาสารับปากทำงานอะไรให้ใครเขามากนัก นะครับระวังไว้ไอ้ที่เราจะไป ค้ำประกันคนเดือนนี้นี่อย่าไปค้ำประกันจำไว้เลยนะเรื่องการเงิน ไอ้เรื่องการเงินนี่ถ้าท่านไปดูแลเขาไปช่วยเขานะ เป็นห่วงเป็นใยเขาก็เรียบร้อย นะครับคนเกิดปีชวดปีหนูนะเดือนนี้ให้ระวังอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินทุกข์ใจกับเรื่องงานเรื่องเงินนี่แหละ แล้วก็ บางคนก็ปวดหัวปวดกระบาลกับไอ้คนรักคู่ครอง นะ แล้วก็ไม่แน่นะครับ คนเกิดปีชวดเดือนนี้ท่านอาจจะมีคดีความถูกฟ้อง ถูกร้องเรียนนะเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นใครไปกู้หนี้ยืมสินใครเข้ามาระวังนะหาเงินชักหน้าไม่ถึงหลังถึงขนาดต้องอพยพหลบหนีกันเชียว ให้ระวังตัวให้ดี หรือว่าถ้าท่านเป็นเจ้าเขาเรียกนายทุน <laughs> ชวดถ้าท่านเป็นนายทุนท่านก็เตรียมตัวแล้วครับนะนายทุนอาจ จะโดนเหมือนกันแหละโดนคดโดนโกงโดนหลอกโดนลวง ไม่แน่ครับ แต่ที่แน่ๆเลย มีคดีความใครที่ย่างเข้าคือคาคอใครที่ดวงชะตาย่างเข้าพระราหูนะ ย่างเข้า <coughs> ย่างเข้าพญานาค นะย่างเข้าคอขาด นี่แหละตีดวงตกนี่แหละระวังให้ดีหนักเลย หรือว่าตัวดวงกำลังดีกำลังขึ้น นะแต่อยู่ด้วยความประมาท นะ ลุงเตือนไปนะครับคนเกิดปีชวดเดือนนี้ พฤศจิกายนเนี่ยลอยกระทงเนี่ย ท่านควบคุมเรื่องการเงินของท่านให้ดีใบเสร็จใบแจ้งหนี้ใบอะไรก็แล้วแต่นะเก็บทุกอย่างหลักฐานการเงินทุกอย่าง ไม่แน่ก็เผื่อจะขึ้นศาลหรือฟ้องร้องหรือร้องเรียน ก็ไม่แน่แต่ถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีความในเดือนนี้ท่านก็อาจจะ เหมือนจะ มีการคำนวณเรื่องการเงินเงินงาน รายได้รายจ่ายแบ่งปันผลประโยชน์ ไม่แน่ครับอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องมรดกก็เป็นไปได้ นะครับมรดกแบ่งกัน พี่น้องเผ่าพงพันธุ์นะไม่แน่ครับนะครับ แต่เรื่องทุกข์ใจมีแน่มีมาเลยนะหากแม้นว่าใครกำลังวุ่นวายเนี่ย กำลังหาเงินหาที่ทำงาน นะยิ่งคนที่อยู่คนเดียวนะสามีภรรยาไม่อยู่ด้วยแล้วนี่โอ้โหคิดหนักเลย คิดหนักเลยเป็นแน่ครับบางคน คนเกิดปีชวดครับถ้าจะเป็นหญิงเป็นชายก็แล้วแต่ระวังให้ดีนะครับนะไอ้คนรักของท่านนะ มันอาจจะทิ้งท่านไปก็ได้ ทะเลาะกันหรือมันอาจจะไปก่อความเดือดร้อนมาจากไหนก็ไม่รู้ท่านก็คุมให้ดีนะ นะคุมให้ดีนะครับไม่เช่นนั้นเดี๋ยวมีปัญหาเกิดขึ้นแน่ แต่ถ้าว่าเรื่องคนรักเนี่ยเรื่องจะเดือดร้อนเรื่องการเงินคนรักท่านนั่นแหละ เป็นคนหามาให้ <laughs> มันไม้ขัดหม้อเนี่ยดำไม้กวาดฟาดไล่เสนียดจังไรสักทีพูดไม่ฟัง <laughs> อยู่คนเดียวดีกว่า คนเกิดปีชวดนะครับหากแม้นท่านจะไอเรื่องความรักท่านจะตัดสินใจ <coughs> มีคนมาสู่ขอนะสินสอดทองมั่นไม่มีก็อย่าไปเอามัน นะระวังนะครับตัดสินใจให้ดีอาจจะเป็นวิบากกรรมกรรมเวรนะชวดนะครับถ้าเดือนนี้ท่านตัดสินใจไม่ดีเรื่องคนรักคู่ครองก็เดี๋ยวก็จะเป็นเรื่องอีก นะถ้าอยู่เป็นโสดเป็นม่ายอยู่ได้คนเดียวก็อยู่ไปนะไม่ต้องไขว่คว้าหาเรื่อง นะ ทุกอย่างกำลังมาดีนะท่านไปทำมาหากิน เพื่อนพ้องบริวารเขาก็ดีด้วย แต่จะทุกข์ใจเพราะการกระทำของท่านเอง เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะเดือนนี้อย่าเซ็นค้ำประกันให้ใคร นะอย่าไปช่วยเหลืออย่าไปเป็นนายหน้าเรื่องการเงินให้ใครเขาอย่าฝากงานให้คนนั้นคนนี้เดือนหน้าเดี๋ยวเรื่องทุกข์ใจ แล้วก็เรื่องความรัก นะ เป็นเดือนที่เหมือนจะตัดสินใจนะ จะมีผัว <laughs> จะมีเมียก็อีเดือนเนี้ยหรือว่าจะอยู่อ่อนเพลียละเหี่ยใจหรือจะโสดใส ซาบซ่าอยู่คนเดียวสบายกว่ากันเยอะก็อีเดือนนี้แหละ นะครับก็เรียกว่าเดือนอะไรดีอะ <laughs> นะเดือนตัดสินโชคชะตาฟ้าลิขิต นะครับถ้าถามลุงนะลุงเอาดีไม่ดี ก็ทำได้นะแต่อย่าเอาเป็นตัวเป็นตนอย่าไปผูกมัดมัน นะถ้าคนจะมีคู่นะครับลุงแนะนำเลยอยู่เป็นโสดนี่แหละไปไหนก็ได้สบายใจจะรักใครก็ได้แต่ไม่ผูกมัดไม่ผูกพันอย่างนั้นดีกว่านะครับอ้าวรวมความสรุปสิ่งที่ต้องระวังเดือนนี้ก็คือเรื่องการเงินจะมีเรื่องมีความ แล้วก็เรื่อง เอาแต่ใจตัวเองนี่แหละแล้วเดือนนี้คุณต้องตัดสินใจแล้วทั้งเรื่องเงินเรื่องงาน นะ หรือว่าคุณจะย้ายงานนะหรือคุณจะทำกิจการใดคุณต้องระวังให้ดี นะครับแล้วก็ระวังจะเดือดร้อนเพราะคนรักคู่ครอง นะระวังให้ดีนะครับ ไอ้เรื่องเจ้าชู้คงไม่มีหรอกเดือนเนี้ย <laughs> ไม่น่ามีโอ้โหเดี๋ยวลุงจะปวดแขนอย่างนี้ หาหมอแก้ไม่ได้ไหล่มันตกเนี่ยพอโยกแขนเนี่ยมันลั่นกรุบกรับกรุบกรับแล้วนอนนั่งเนี่ยต้องยืดตัวตรง ถ้างอตัวปุ๊บเนี่ยมันจะปวดหน่วงหัวไหล่เนี่ยปวดหน่วง แล้วก็ปวดร้าวลงแขน เอาใครเป็นหมอแก้ที่ไหนบอกลุงบ้างลุงจะเดินทางไปหาแก้ให้ลุงหน่อยไม่ต้องมาหาลุงหรอกเดี๋ยวลุงไปหาเองโชคดีครับทุกคนครับคนเกิดปีชวด มันทรมานมันปวดแบบเหมือนปวดกัดหนองอะนะแล้วมันทำงานไม่ได้ เนี่ยจะทำป้ายบ้านเลขที่3ป้ายยังไม่ได้ทำดีนะพิฆเนศส่งเสร็จแล้ว <laughs> เอาฝากด้วยครับใครเป็นหมอแก้เส้นแก้อาการบอกลุงหน่อยครับคอมเมนต์มาเดี๋ยวลุงขับรถไปหาแก้ช่วยแก้ให้ลุงหน่อยโชคดีครับทุกคนครับคนเกิดปีชวด